สวัสดีพี่น้องช่องแสงแรกแห่งอรุณรุ่งทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณ หนึ่งล้าน Subscribe ในอนาคตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆการแชร์ แล้วก็ทุกๆไลค์ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้มาดึกมากนะคะ จะไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆมากนัก ก็คือดวงไทยไปอ่านหนังสือ ซึ่งดูแล้วหัวข้อมันน่าสนใจมาก แล้วก็มันมีประโยชน์มาก และก็คิดว่าสามารถที่จะเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ แล้วก็พัฒนาชีวิตได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ อ่า ยี่สิบ กฎแห่งความสำเร็จค่ะ นะคะ ไหนๆเราก็มาเรื่องของการพัฒนากายใจจิตวิญญาณนะคะ ก็มานำก็ไปสืบหา ก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลหาเรื่องราวดีๆ หากฎดีๆมาแบ่งปันแล้วก็บอกต่อเพื่อที่จะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อเพื่อที่จะพัฒนาทักษะชีวิตของตัวเราเองนี่แหละค่ะนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า ยี่สิบ กฎแห่งความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่โชคช่วยนะคะเพื่อน ข้อที่หนึ่งเนี่ยจงรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือกุญแจดอกแรกที่ทรงพลังมากๆนะคะ เพื่อนๆจงหยุดโทษ จงหยุดโทษทุกสิ่งที่เพื่อน คือไม่ให้ ไม่ให้โทษตัวเอง แล้วก็ไม่ให้โทษคนอื่น แต่ให้สะท้อนมองกลับมาว่าถ้าผลลัพธ์มันไม่ใช่ มันไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำแบบไหนเพื่อที่จะพอกพูนผลลัพธ์ให้มันมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปโทษใครเลย ผลลัพธ์มันจะมากหรือน้อย เราต้องเคารพผลลัพธ์ของเรา นี่คือคำว่ารับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และตัวแปรที่สำคัญที่สุดเพื่อไปประสบความสำเร็จก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้อที่สองค่ะ จงลืม จงลืมเรื่องโชค เพราะว่าโชคน่ะมันอยู่กับเราไม่นาน เราจะสูญเสียศักยภาพ เพราะว่าเราเอาจิตไปอยู่กับข้างนอก ไปอยู่กับโชคนะคะ อ่า คุณเองมีชีวิตที่ คือเราเอากายใจจิตไปโฟกัสเรื่องของ ของโชคเนี่ย มัน มันไม่ เราไปโฟกัสเรื่องอื่นที่อยู่นอกตัวเรานะคะ ถ้าเรามามองว่าเราเนี่ยสร้างโชคดีเองได้ไหม เอาแบบนั้นเลยค่ะ เราเป็นผู้ผลิตความโชคดี เพื่อนๆให้ ให้เป็นแบบนี้นะคะ คือความหมายของข้อสองมันจะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณไปเชื่อเรื่องโชคข้างนอก เหมือนคุณเอา เอาชีวิตคุณนะคะ ไปฝากไว้ที่อื่น พวกกำลังใจพลังจิต พลังกาย มันไปอยู่ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ไม่ ไม่ควรทำนะคะ คนจริง สร้างโชคดีเองได้ คนจริงไม่ต้องรอโชคช่วย โชคมีอยู่จริงก็ขอบคุณค่ะ แต่เราไม่รอ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป โชคมาก็ขอบคุณ ก็ thank you แล้วก็ไปต่อ นะคะ เราไม่ฝากจิตฝากใจ ไปไว้ที่โชคข้างนอก เราสร้างโชคดีด้วยตัวเอง ด้วยหนึ่งสมองสองมือเรานี่แหละค่ะ นะคะ อ่า ข้อต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆ ข้อที่สามค่ะ เรานิยามความสำเร็จว่าอย่างไรนะคะ พึงระวังค่ะเพื่อน ความสำเร็จไม่มีนิยามนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของแต่ละคนก็ต่างกัน หยุดถามใครๆว่า นิยาม ของคุณคืออะไร นิยามของคนนั้นคนนู้นคนนี้ไม่ต้องไปถามค่ะ ถามตัวเราเอง ว่าถ้าเราไปถามคนอื่น เราก็จะไปลอกนิยามของคนอื่น แล้วมันไม่เป็นตัวตนของเรา ถ้าตราบใดที่เรายัง ไม่รู้ว่า นิยามของเราคืออะไร หาต่อไปค่ะ คุณต้องนิยามตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปลอกใคร นะคะ ไม่ต้องเอานิยามของคนอื่นมาเป็นของตัวเราเอง เราต้องนิยามให้มัน ชัดๆ ว่าความสำเร็จ ที่เราปรารถนาน่ะ มันคืออะไรนะคะ ข้อที่สี่จงรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ คล้ายๆ ข้อที่สาม ถ้าคุณยังไม่ชัดเจน คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณจะไร้ทิศทาง ก็เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะเดินไปทิศไหนคะ อย่างถ้าเราจะไปเชียงใหม่ อันเนี้ยทิศทางที่เราจะไปเรารู้ใช่ไหมคะ แล้วก็ มุ่งไปเลยทางเชียงใหม่ จะใช้วิธีไหนของการไปก็ เอาที่สบายใจเลยค่ะ แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่รู้ตัวตน ว่าคุณต้องการอะไร มันยากมากค่ะที่เราจะไปถึงนะคะ แล้วทีนี้เราเราก็จะไม่มั่นใจด้วย ว่าจะไปเส้นนี้ไปทางนู้นไปทางนั้น งงไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ชัดเจนนะคะ คุณต้องเอาให้แน่ๆ คุณต้องเอาให้ชัดๆ แล้วจะได้ตัดสินใจเดินนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ตั้งเป้าหมายในระยะยาว และโฟกัสความ สำเร็จ แล้วก็วางแผนการเดิน ลงมือทำในรายวันกันเพื่อน เพื่อให้ภาพในระยะยาวมันคมชัดขึ้น ทำเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายระยะยาวเพื่อการไป เราจะเราจะเคว้งคว้างนะคะ เราก็จะ คือมันจะไม่ชัดเจน เราจะถูกชักนำให้เอ็นเอียงไปทางไหนอ่ะ มันเราก็จะไปหมด เพราะว่าเป้าหมายเราไม่ชัดนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งเป้าหมายระยะไกล อ่า สมมุตินะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆต้องการเงิน สิบล้านบาท ในระยะกี่ปี อ่า สมมุตินะคะ ตั้ง สิบ ปี อ่า ระยะไกล ฉันจะเอา สิบ ล้านนะ เพื่อนๆก็เอา สิบ ล้านมา มาเฉลี่ยระยะทางจากวันนี้ไปถึงอีก สิบ ปีข้างหน้า แล้วก็ระยะไกล ระยะกลาง แล้วก็ระยะใกล้ จนระยะใกล้คือระยะปัจจุบัน เพื่อที่เราจะได้ลงมือทำว่า สิบ ปีเนี่ย เฉลี่ย หนึ่ง ล้านออกมาเนี่ย ห้า ปีเนี่ย จะเป็นเป้าหมายเท่าไหร่ แล้วเป้าหมายระยะใกล้เข้ามาเนี่ย พอหารออกมาอีก เป็นรายเดือนเนี่ย เราต้องได้เท่าไหร่ เป็นรายวัน เราต้องได้เท่าไหร่เนี่ย เขาเรียกว่าการซอยเป้าหมาย ให้มันเห็นชัดๆ เพื่อเราจะได้เดินไปแบบ แบบมีกำลังด้วย เพราะว่าถ้าเราทอนมาใกล้ๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ยาก เพราะมันค่อยๆสะสมเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ มันจะได้วาง วางแผนวางเป้าหมาย วางชีวิตเพื่อเดินไปนะคะ อันนี้ข้อที่ห้า ข้อที่หก ให้คุณ ให้คุณค่ากับเวลาเหนือสิ่งอื่นใด จะจงใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและ และเป็นคนที่ชาญฉลาดด้วยค่ะ เป็นคนที่ใช้เวลาแบบชาญฉลาด กำหนดเดดไลน์นะคะ กำหนดเส้นตายของคุณเลย ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและดีที่สุด เต็มศักยภาพของคุณและเวลาที่คุณกำหนดนะคะ ถ้าเราไม่กำหนดนะเพื่อนๆ มันจะเอ้อระเหยยาวไป เราก็จะหยวนหยวนหยวน มันกลายเป็นติดนิสัยนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องนิสัยของเราให้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนสำเร็จน่ะ นิสัยไหนที่มัน มันสอดคล้องในการพัฒนาตัวเองไปอีก แค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอเนี่ย มันสำคัญมาก เพราะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรใหญ่ๆมากมายภายในวันเดียว ความสำเร็จมันคือกระบวนการนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะเสกสร้างกันได้แค่สามวันห้าวัน มันคือกระบวนการ มันคือ สเต็ปการเดินทางเพื่อไปให้ถึงฝั่งฝันประมาณนั้นนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เดินตามหัวใจของคุณเองค่ะ เดินตามหัวใจของตัวเองนะคะ คนส่วนใหญ่ชอบพึ่งพาคนอื่น เนี่ยเขาบอกนะคะ ไม่มีใครรู้จักตัวเองเท่ากับตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณไม่เหลืออะไรก็จงใช้หัวใจเดินนะคะ อ่า ถ้าเราไปชอบพึ่งพาในการเพื่อนมันจะ มันจะติดนิสัย มันจะติดนิสัยสมมุติว่าเราได้รับความช่วยเหลือจาก จากทุกคนเลย เราไปขอความช่วยเหลือจากใคร เราก็ได้รับหมดเลย แล้วเพื่อนๆ มันจะจิตของเราเนี่ยค่ะ เพราะเราเล่นกับจิต เรา เรา เราเล่นกับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมันจะชอบทีเนี้ย พอคุณทำได้ อ่ะ มันชอบ พอคุณทำได้มันชอบ กลายเป็นว่าตัวคุณเองไม่ได้ฝึกเรื่องการพึ่งพาตัวเองเลย กลายเป็นไปฝึกพึ่งพาคนอื่นทั้งหมดเลย ถ้าสักวันหนึ่งคนที่คุณพึ่งเขาจากคุณไป ด้วยกรณีอะไรก็ ก็ไม่รู้ แล้วคุณจะยืนอยู่บนลำแข้งของคุณไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูให้ดีนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ความปรารถนาอันแรงกล้าและความมุ่งมั่นเกินร้อย <coughs> ขอโทษค่ะ เราจะพบหนทางที่ใช่ ความปรารถนาอันแรงกล้าจะเปลี่ยนความธรรมดาให้เป็นความยิ่งใหญ่ได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจงทุ่มเทอย่างสุดกำลังนะคะ <coughs> ความมุ่งมั่นเป็นรากฐานของคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ จงยกระดับมาตรฐานตัวเองอยู่เสมอให้มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นนะคะ จงคาดหวังนิสัยที่ดีๆ ที่เพิ่มทักษะศักยภาพเพื่อผลลัพธ์มากกว่าเดิมนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณอยากเปลี่ยนแปลง จงยกระดับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ คือให้เพื่อนน่ะยกมาตรฐาน ยกระดับ ยกเกณฑ์น่ะ คือเกณฑ์คุณเท่านี้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยน คุณต้องยก ยกทักษะ สมมติว่าตอนนี้ทักษะของคุณแค่เป็น พิเศษอะธรรมดาอะยกมาเป็นพิเศษ พอยกจากพิเศษก็ไปเป็นเชี่ยวชาญ แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าต่อยอดต่อยอดจนไปถึงขั้น advance อะนะคะ แล้วก็ข้อที่สิบเลยค่ะ นิสัยในตัวเอง ถ้าปราศจากวินัยนะคะ ชีวิตก็จะหาความก้าวหน้าไม่ได้เลยนะคะ วินัยไม่ใช่ทางเลือก วินัยคือทางรอดค่ะเพื่อน ถ้าเราขาดวินัยเราจะตกเป็นทาสของชีวิตของตัวเราเอง ก็สมมตินะคะ อยากจะทำอะไรให้มันต่อเนื่อง ก็ขี้เกียจ ก็ไม่ทน ก็ง่วง อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะ มันจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณน่ะนำวินัยมาใช้อะไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณ คุณยังติดนิสัยเดิมๆ ยังติดนิสัยของคนเดิมอะ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยน คุณก็ก้าวไปอีกขั้นไม่ได้ ความหมายเป็นแบบนั้นนะคะ แล้ววินัยเนี่ย คือราคาที่เราจ่ายเพื่อซื้ออิสรภาพ เห็นไหมคะ ถ้าเรา เพราะว่าวินัยนี่แหละ จะพาให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามแรงปรารถนานะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เราก็ชนะตัวเราเองในรายวันนี่แหละเพื่อน ไม่ใช่ คือเราไม่สามารถที่จะเอา สามร้อยหกสิบห้า วันมาทำ มาทำเต็มที่ในวันเดียวแล้วมันจบนะ มันเป็น มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็เต็มที่ในศักยภาพของเราในรายวัน ถ้าเราพิชิตรายวันได้เนี่ย คนที่เขาทำเนี่ย เขาไม่กลัวเลยว่าเป้าหมายจะมาถึงเขาไหม เพราะว่าเขา เขาสะสมความสำเร็จในรายวัน คือในรายระยะกลางในรายระยะไกลเนี่ย มันมา หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน เพราะว่าคุณเดิน คุณเดินในกระบวนเส้นการเส้นทางที่คุณจะไป คุณสร้างกระบวนทัศน์ คุณสร้างกระบวนการแล้วคุณเดิน ทุกวัน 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 มันก็ใกล้เข้า ใกล้เข้าใกล้เป้าหมายไปทุกทีทุกทีนะคะ แล้วก็คุณก็จะภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำด้วยในรายวันนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด จงค้นหาสิ่งที่เรารัก และหลงไหลแล้วต่อยอดจากสิ่งที่มีสิ่งที่คุณรักนะคะ เราจะอยู่กับมันได้ยาว ได้ยาวนานมาก ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารัก เราจะไม่รู้สึกว่าเราทำงานนะคะ ถ้าคุณ ทำ ถ้าคุณยังหาไม่เจอว่าคุณรักอะไรคุณชอบอะไร อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าคุณยังหาว่าคุณรักอะไรไม่ได้ คุณก็จงหาต่อไปค่ะ คุณต้องหาจนเจอ เพราะว่าคุณก็ถามใครไม่ได้ด้วยว่าคุณรักอะไร คุณชอบอะไร เพราะว่าถ้าคุณไปปรึกษาหารือคนอื่นแสดงว่าคำพูดที่เพื่อนๆเขาแนะนำคุณอ่ะ คือไม่ ไม่ ไม่มีใครรู้จักคุณดีที่สุด เพราะว่าคนที่รู้จักคุณดีที่สุดก็คือตัวคุณเองนะคะ หา หายังไม่เจอก็หา หาต่อไปนะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ ข้อที่สองจงเชื่อว่าเราทำได้ เชื่อแบบสุดจิตสุดใจสุดกำลังนะคะ ความเชื่อจะนำมาซึ่งวิธีการที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายนะคะ เชื่อจน เชื่อจนหมดใจอะค่ะเพื่อนๆ ความเชื่อคือตัวแปรที่ทำให้เป้าหมายในหัวของสมองของเราเนี่ยค่ะ ความเชื่อจะทำให้สิ่งที่เราคิด มันไปเป็นความรู้สึก พอมันเชื่อมากๆ มัน มันคิดมากๆ มันก็เชื่อมากๆ พอเชื่อมากๆ มันก็เข้าไปที่จิตใต้สำนึกถูกไหมคะ แล้วความเชื่อนี่แหละ มันจะพาตัวเราเนี่ยสร้างผลลัพธ์ที่มันอยู่ในหัวสมองออกมาอยู่ตรงหน้าเรานะคะ เข้าความหมายประมาณนี้นะคะ แล้วความเชื่อนี่แหละเพื่อนๆ คือเครื่องมือดึงดูดเงินนะคะ คุณจะใช้ความเชื่อดึงดูดเงินทุกสกุลเงินได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะไปเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ ซึ่งเราพูดกันแทบทุกวัน แล้วข้อที่สิบสามกันเพื่อนท้าทายความเชื่อที่จำกัดเกิดจากเราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆ จงใช้โปรแกรมจิตเพื่อบ่มเพาะความเชื่อใหม่ๆ ความเชื่อที่มันจำกัดเนี่ย มันจะประมาณว่าเราเกิดมาจนเราทำสิ่งนั้นไม่ได้ ต้นทุนเราไม่มี เราทำสิ่งนี้ไม่ได้ เงินมันหายาก คนจนอย่างเรามันต้องเจียมตัว อะไรพวกนี้แหละค่ะ ที่มันตีกรอบสมองของคุณ ไม่ให้คุณออกจากเส้นทางนี้เพื่อที่จะไปเป็นคนใหม่ นั่นน่ะคุณฝังเรื่องราวแบบเนี้ยเข้าไปในหัวสมองอะ วิธีการเปลี่ยนเอาความเชื่อเดิมๆออกไปอะ ก็ใช้วิธีโปรแกรมจิตเหมือนกับที่เรา เหมือนกับที่ดวงไทยพูดมาในหลายๆคลิปนะคะ ไปข้อที่สี่ค่ะ จงบอกว่า จงมองว่าความสำเร็จคือกระบวนการ เพราะการเดินทางต้องใช้เวลา มันไม่ใช่เกมระยะสั้นๆนะคะ ความสำเร็จคือกระบวนการนะคะ แล้วก็ความอดทนค่ะเพื่อนๆ ความอดทนก็คือองค์ประกอบสำคัญสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะว่าในกระบวนการอ่ะ มันเป็นทางเดินยาวไป ระยะยาว วางเป้าหมายไประยะยาว สามปี ห้าปี สิบปี แล้วเราก็เดินตามกระบวนการที่เราสร้างขึ้น และเครื่องมือที่เดินไปกับกระบวนการที่คุณนำมาใช้ก็คือความอดทนนะคะ ข้อที่ สิบห้า คือความล้มเหลวคือบันไดนะคะ เขาบอกมาว่าความล้มเหลวคือบันไดสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวคือซากปรักหักพังสู่ความสำเร็จนะคะ ในกระบวนการไปสู่ความสำเร็จ ย่อมมีความล้มเหลวแน่นอนนะคะ จงมองความล้มเหลวเป็นครูนะคะ อ่า อยากบอกเพื่อนๆแบบนี้นะคะ เส้นทางที่เราวางแผนเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ย คุณวางแผนดีให้ตายนะคะ ปัญหาก็เกิดระหว่างทาง ปัญหาน่ะ มันเป็นเรื่องเดียวกันกับเส้นทางการไปหาผลลัพธ์ ปัญหามันมีอยู่แล้ว มันมีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดนู่นแหละ ปัญหามันก็มีเต็มอยู่บนโลก แล้วการวางแผนวางเป้าหมาย เราไม่ได้เอา เราไม่ได้เอาความล้มเหลวมาเขียนนะคะ เราเดินไปตามกระบวนการของเรา ในเส้นทางการไปเนี่ย ปัญหาเกิดทุกคนค่ะ เพียงแต่เราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะล้มเลิกอยู่ที่เราค่ะ มันเจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์นะคะ ข้อที่ สิบหก ค่ะ จงมองหาคนต้นแบบ เพื่อซึมซับกรอบความคิดความรู้ของคนสำเร็จเพื่อย่นระยะทางนะคะ ความสำเร็จจะทิ้งร่องรอยให้เราเดินตามเสมอนะคะ จงใช้คนต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจนะคะ หาไอดอลให้เจอค่ะเพื่อน หาไอดอลแล้วก็ก๊อปปี้ความสำเร็จของเขามาเลย เขามีผลลัพธ์แบบไหนเอามาคิดมาจินตนาการไว้ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นของเรา ต้องถามตัวเราเองก่อนนะ ว่านั่นคือสิ่งที่เรารักไหม ไม่ใช่เราไปดูแล้วเราชอบแต่ท้ายที่สุดแล้ว นั่นคือไม่ใช่ตัวตนเราแบบเนี้ย คุณก็ คุณก็ล้มเลิกกลางทางไงคะ แต่ถ้ามันเป็นตัวคุณเองเนี่ย อุปสรรคใดๆคุณก็ไม่โฟกัส คุณไปโฟกัสเป้าหมายเท่านั้น ปัญหาคุณก็เคลียร์ออก เคลียร์ออก แล้วคุณก็เดินต่อ แล้วก็ ถ้าคุณเจอไอดอลแล้วนะคะ ให้คุณบอกตัวเองว่าเขาทำได้คุณก็ทำได้นะคะ ข้อที่สิบเจ็ด จงอย่าหยุดพัฒนาและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือ ที่จะพาคุณไปประสบความสำเร็จนะคะ จงปลูกฝังนิสัยการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะ เพื่อไปต่อได้ทุกวัน โลกมันเปลี่ยนไป ยิ่งสมัยนี้ยิ่งเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก สังคมสิ่งแวดล้อมเราเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหยุดการเรียนรู้เนี่ย พลาดมากนะคะ ก็เราจะ จะก้าวไม่ทันโลกอะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จ ในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ถ้าเพื่อนๆไม่หยุดการเรียนรู้ นะคะ การเรียนรู้ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อที่สิบแปด จงตกหลุมรักความสม่ำเสมอ เพราะสิ่งที่คุณทำทุกวันมันคือการเปลี่ยนคนธรรมดา ให้เป็นคนสำเร็จอย่างมหาศาลเกินจินตนาการนะคะ ข้อที่สิบเก้านะคะ ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น คุณจะก้าวไปไม่ได้ไกลตราบใดที่คุณยัง แบกความ คับแค้นขุ่นข้องหมองมัวใน แบกเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีต เรื่องอกหักรักคุด เรื่องโดนติฉินนินทาเรื่องอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ค่ะ หรืออาจจะเป็นเรื่องล้มเหลว เรื่องผิดพลาดอะไรพวกนี้ ถ้าคุณยังลืมเรื่องพวกนี้ไม่ได้ หรือ คุณไม่สามารถที่จะให้อภัยผู้คนที่เขามา ทำร้ายจิตใจคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณ ยัง ปล่อยวางไม่ได้ ยังให้อภัยไม่เป็น ยากมากที่คุณจะไปประสบความสำเร็จค่ะ เพราะคนประสบความสำเร็จจิตใจเขาเบาสบาย ร่างกายทุกเซลล์เขาถูกขจัด เพื่อที่จะให้มี พร้อมที่จะไปเป็นคนใหม่ มันไปตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณ ตั้งแต่ระดับเซลล์ ตั้งแต่ระดับ ทุก ทุกการสัมผัสของคุณ คุณเป็นคนใหม่ เพราะฉะนั้นอารมณ์เก่าคนเก่า คุณต้องวางไว้ คุณต้องให้อภัย คุณต้องไปแต่ตัวที่ใจเบาสบาย ที่เป็น High Energy นะคะ พลังสูงเขาจะไม่เอาอารมณ์ขุ่นมัวมา มาด้วย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะเพื่อน ข้อที่ยี่สิบค่ะ จงเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตผู้อื่น เส้นทางสู่ความสำเร็จคือการเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตผู้อื่น ให้เขาดีขึ้น เราจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร อันนี้เราก็ต้องถามค่ะว่าสิ่งใดที่เรารัก แล้วสิ่งใดที่เรารัก มันแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ไหม บอกต่อเพื่อนฝูงเพื่อที่จะให้เขาแก้ปัญหาชีวิตได้ไหมนะคะ เป็นโจทย์ของตัวเราเองว่าสิ่งใดที่เราทำที่เรารักที่เราชอบ มันไปทำให้ผู้อื่นมีชีวิตดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ามันมากผลตอบแทนในชีวิตคุณก็มากนะคะ เหมือนการช่วยเหลือผู้อื่นได้มากน่ะ การันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากการที่คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่เป็นคนหมู่มาก ประมาณนั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างเขาจะผลิต เรา เราเป็นแม่ค้า แล้วเราทำอาหารที่เป็น อ่า อย่างอาหารลดน้ำหนักแบบนี้ค่ะ อ่า อาหารสำหรับฉันที่ฉันผลิตมาในร้านของฉัน เป็นอาหารที่มีคุณภาพสูง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาสำหรับคนอ้วน หรือคนป่วยเป็นโรคหรืออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วทีนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ก็เป็นคนที่ต้องใช้สิ่งที่เราผลิตพอดีเลย แล้วมันมากมายหลายคนเต็มประเทศเป็นล้านคนแบบเนี้ย ผลตอบแทนในชีวิตเราก็จะมากขึ้น นี่คือความหมายนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อน แล้วก็ในวันต่อๆไปก็จะนำสิ่งดีๆมาเล่านะคะ เพราะว่าวันนี้ดึกมากแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ